สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะ วันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ
วันนี้นะคะพี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกาแฟน้ำส้มหรือ Orange Coffee ค่ะ เป็นเครื่องดื่มเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าได้ประโยชน์และสุขภาพดีมากๆด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีกาแฟอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็น้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำแร่ธรรมชาตินะคะ เอทพลัส ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติ เอทพลัส นะคะ ช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่างให้กับร่างกาย ลดอาการตึงเครียดและสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยบำบัดทำให้สุขภาพเราดีค่ะ เอทพลัส นะคะ พระเอกตัวจริงที่ช่วยให้กาแฟแก้วโปรดของเราทานแล้วได้ประโยชน์และมีสุขภาพดีค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่อยู่ก็จะใช้น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตา เอ็กซ์ พลัส นะคะ เทลงแก้วผสมไปเลยค่ะ เป็นน้ำอุณหภูมิปกติเลยนะคะ ในปริมาณที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ เนสกาแฟอเมริกาโน่นะคะ ซึ่งเขาสามารถละลายได้ในในน้ำที่อุณหภูมิปกตินะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนเลยนะคะ พี่อิ๋วใช้อยู่ที่สองซองนะคะ ก็เทลงแก้วไปเลยค่ะ ใส่กาแฟลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้กาแฟละลายค่ะ ซึ่งเขาก็จะละลายเร็วมากเลยนะคะ ส่วนน้ำแร่ธรรมชาติตาเอทพลัสนะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติของความเป็นด่างและแร่ธาตุนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่อิ๋วก็จะใช้น้ำส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามารีนะคะ ลงไปที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราจะแยกทั้งสองส่วนนะคะไว้นะคะ สำหรับการทำกาแฟน้ำส้มนะคะ เพื่อนๆสามารถเทผสมรวมกันเลยได้ในสองแก้วนี้นะคะ หรือจะเทแยกชั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ เพื่อดูให้ดูสวยงามนั่นเองนะคะ ได้กาแฟมาแล้วพี่อิ๋วก็เทลงแก้วเลยนะคะ แก้วนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมหลักของเราก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราเอ็ดพัทนั่นเองค่ะ เป็นน้ำด่างนะคะที่ช่วยให้ร่างกายของเราปรับสมดุลได้ดีทีเดียวค่ะ และสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยนะคะ เทกาแฟลงแก้วไปแล้วก็จะราดน้ำส้มนะคะ ตามลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะ เทลงไปแบบนี้นะคะ แก้วนี้พี่อิ๋วจะไม่เติมน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ ก็คือว่า เป็นสายสุขภาพจริงๆนะคะ มาแนะนำเมนูนี้นะคะ เพื่อสายสุขภาพค่ะ ใครชอบหวานอยากเติมก็สามารถเติมได้เช่นกันนะคะ ตกแต่งด้านบนด้วยส้มหั่นแว่นละค่ะ ก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าได้คุณสมบัติได้ประโยชน์เยอะมากๆเช่นเดียวกันค่ะ กับกาแฟน้ำส้มนะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะวันนี้นะคะ เพราะว่าเราได้น้ำแร่ตราเอทพลัสนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ ใครรักสุขภาพก็อย่าลืมนะคะ น้ำดื่มตราเอทพลัสนะคะ นอกจากมาทำเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ดื่มใช้ทานปกติเลยค่ะ เพื่อสร้างความสมดุลในร่างกายของเรานะคะ ร่างกายเป็นกรดก็ลดด้วยน้ำด่างตราเอทพลัสนะคะเพื่อนๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและคนที่เรารักนั่นเองค่ะ น้ำแร่ธรรมชาติเอทพลัสนะคะ ทนความร้อนและทนความเย็นค่ะ ไม่มีสารตกค้างแม้จะอยู่ในสภาวะแบบไหน ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราค่ะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการเริ่มดื่มน้ำด่างเพื่อสุขภาพตราเอทพลัสนะคะ สวัสดีค่ะ